หนุ่มคนนี้บิวกิ้นเขาถูกคุกคามหนักมากนะคะ ก่อนจะอธิบายว่าเขาถูกคุกคามยังไง เดี๋ยวขออธิบายคำว่าซาแซงแฟนก่อนว่าหมายถึงอะไร บางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้ซาแซงแฟนหมายถึงแฟนคลับที่มีพฤติกรรมติดตามตัวชีวิตศิลปินแบบพยายามเข้าใกล้ลุกล้ำ
ครับ
อืม
ความเป็นส่วนตัวสร้างความรำคาญให้กับศิลปินซาแซง
เออ
อืม
แฟนบางคนนะคะ ถึงไปดักรอศิลปินนะ ถึงลานจอดรถบางคนไปหน้าบ้านบางคนไปใต้คอนโด คือตามติดแบบมันออกแนวน่ากลัว
น่า
ใช่
ต้องใช้คำว่าแบบนี้แล้ว
กลัว
คำนี้มันจะมาจาก
ดาราจะรู้สึกไม่
อึดอัด
เกาหลีนะ
ปลอดภัย
อึดอัด
มันจะมาจากเกาหลี
ผมยังสงสัยซาแซงนี่มาจากเกาหลีแล้วพี่
และตำรวจ เกาหลีน่าจะมาจากเกาหลีแล้วรู้สึกว่าทางตำรวจเกาหลีเขาสามารถพวกศิลปินเนี่ยเขาสามารถแจ้งจับได้
ค่ะ
โอ้
ทีนี้ดาราต่างประเทศเนี่ย
แจ้งจับแล้วตำรวจก็ไปจับเลยนะออกหมายจับเลยใช่
คุกคามคุกคาม
ดาราต่างประเทศเนี่ยก็โดนคุกคามเหมือนกันล่าสุดดาราไทยก็โดนแล้วนะคือหนุ่มคนล่าสุดที่โดนนี่ก็คือคุณบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะคะเจอมากับตัวแล้วก็เจอมาหลายครั้งแล้วด้วยคือก่อนหน้านี้บิวกิ้นที่เป็นคู่จิ้นกับพีพีกฤษฏ์นะคะเคยถูกซาแซงแฟนตามไปที่สาธารณะต่างๆอย่างเช่นขับรถตามไปดักรอที่บ้านก็มีนะคะจนมีต้นสังกัดเนี่ยเขาออกจดหมายเตือนซาแซงแฟนนะว่าเฮ้ยอยากให้คุณหยุดพฤติกรรมเหล่านี้อย่าทำทำไม่ได้เพราะมันเป็นการคุกคามนะคะ
อืม
แต่ดูเหมือนว่าการร่อนจดหมายไปจะไม่มีผลเพราะว่าซาแซงแฟนก็ยังรุกหนักกว่าเดิมล่าสุดถึงขั้นจองไฟล์บินที่นั่งใกล้ๆกับพีพีบิวกิ้นและระหว่างที่น้องทั้งคู่นะนั่งเครื่อง
อืม อืม ครับ
ซาแซงแฟนค่ะเขาก็ทำยังไงพี่พศ
อืม ใช่พีพีบิวกิ้นเขาเล่าให้ฟังว่าพีพีนั่งอยู่เครื่องบินข้างๆกันนะครับอยู่ๆซาแซงแฟนคนหนึ่งก็มานั่งที่ข้างๆนะครับแต่ไม่ได้มาคนเดียวมากันทั้งยวง
ค่ะ
อ๋อ
อืม
มากันเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเซตเลย
มาเป็นกลุ่มนะครับคือแถบนั้นนอกจากจะตัวบิวกิ้นและพีพีก็คือเป็นแฟนคลับทั้งหมดบิวกิ้นก็เลยมองหน้ากับพีพีว่าเอาไงดี <laughs> จากนั้นเลยสลับที่ไปนั่งข้างหลังไปชั้นประหยัดแล้วให้ผู้จัดการสองคน ผู้จัดการมานั่งข้างหน้าแทน
Business แทน
ไม่
นะครับบิวกิ้นบอกว่าค่อนข้างตกใจเพราะเขาเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตามเราอยู่ตลอดนะครับก็ดีใจนะที่เวลามีแฟนคลับมาตามแต่มันก็ต้องมีเส้นของความพอดีนะครับแล้วก็ในโอกาสที่เหมาะสมนะครับแต่แฟนคลับกลุ่มนี้
อืม อืม
ตามแบบ hardcore ตามตั้งแต่เช็คอินเข้ามาข้างในเดิน้ไล่บี้มาเราเข้าเราก็เข้ามาประกบขึ้นเครื่องก็จอดก็จองที่นั่งข้างๆรู้สึกว่ามันโหดไปนิดนึงแฟนคลับคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ
โอ ค่ะ
อันนี้ได้จะพูดไปถึง
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็น
แฟนคลับเขาก็ใจสู้นะ
สู้เนาะ
ชาวต่างชาติ
แต่มันอึดอัดยังไงรู้ไหมฮะ
เออ
อ่า
บางครั้งแบบสมมุติว่าเราเป็น บิวกิ้นกับพีพีแล้วมานั่งแล้วมีแฟนคลับมานั่งแล้วเราเหนื่อยอยากนอนนอนไม่ได้นะมันอ้าปากแล้วแฟนคลับมาแอบถ่ายรูปอีก่เสร็จเลยนะ
ใช่ ไม่ใช
ใช่
เกรงน่ะมันอึดอัด
ใช่บิวกิ้นบอกว่าถ้าเจอที่สนามบินจะมาพูดคุยทักทายผมก็ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่บางครั้งเราเจอทุกครั้ง
อืม
จนมันเหมือนเขาสร้างสถานการณ์ให้บังเอิญขึ้นมามากกว่ามันก็จะตรวจสอบกันยากนะครับ
เออ